ไปเป็นเอลซ่าเถื่อนนะคะเฮ้ย เอลซ่าของฉันนั่นเองฮัลโหลแต่ว่าหน้าตาเธอดูแปลกๆนะเนี่ย โอ้ my god ทุกคนเห็นอะไรนั่นไหมคะมันคือปราสาทน้ำแข็งของเอลซ่านะคะทุกคน นี่คือปราสาทของเรานะคะทุกคน จะไปไหนเอลซ่ากำลังออกอาละวาดนะคะตอนนี้ นี่แน่ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะผมแล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ยแล้วก็อยู่กันในเกมยันเดเระเช่นเคยนะคะแต่ว่าวันนี้ก็จะพิเศษอยู่หน่อยๆนะคะเพราะว่าเราเนี่ยได้มาเล่น mod ที่ตัวของยันจังเนี่ยจะเป็นเอลซ่านะคะทุกคนค่ะ <laughs> ก็ถือว่า mod นี้เนี่ยคือเขาก็มีมาตั้งนานแล้วนะคะแต่ว่าปอก็เพิ่งจะมาเคยเล่นนะคะเอาล่ะค่ะทุกคนก็วันนี้เนี่ยเราก็จะให้ยันจังเนี่ยไปเป็นเอลซ่าเถื่อนนะคะ <laughs> เอลซ่าล่าฆ่าคนกันนะคะแล้วก็อันนี้นะคะก็คือหน้าตาของยันจังเอลซ่าในวันนี้นะคะก็มีความแบบว่าหน้ามีกะอยู่หน่อยๆนะคะแล้วก็อันนี้เนี่ยเป็นห้องของเรานะคะแล้วก็อันนี้คือเป็นรูปภาพที่เราเนี่ยเคยถ่ายกับครอบครัวไว้ใช่ไหมคะ และตู้นี้คือเป็นตู้ที่เราเนี่ยเอาไว้สะสมพวกของใช้ของรุ่นพี่นะคะ คือมีความสยองแล้วก็น่าขยะแขยงนะคะทุกคนคืออย่างเช่นอันนี้เนี่ยคือแบบอะไรอะแปรงสีฟันของรุ่นพี่นะคะคือแบบแก ต้องคลั่งรักขนาดไหนวะที่เอาแปรงสีฟันที่ใช้แล้วของรุ่นพี่มาเก็บไว้ในห้องอะเฮ้ยคือแบบแลดูโรคจิตนะคะแต่มีสองสิ่งนี้นะคะที่ปอแอบช็อกนิดนึงนะคะเพราะว่ามันคือหมาฝรั่งที่เคี้ยวแล้วทุกคนเฮ้ยยันจังฉันว่าเธอแอบน่ากลัวนะเนี่ย แล้วคืออันนี้เนี่ยเป็นพาสเตอร์ที่รุ่นพี่เนี่ยเคยใช้แล้วเหมือนกันนะคะ บอกเลยว่าไม่รักทำไม่ได้นะคะทุกคน จริงๆเอาละค่ะก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยปอจะให้น้องเอลซ่านะคะใส่กกน.ตัวนี้แล้วกันนะคะนี่เห็นไหมดูสิมีความเป็นจีสติงเห็นไหม <laughs> โอเคค่ะหูทุกคนคะมาแล้วค่ะทุกคนดูนี่สิคะว่านี่คือโรงเรียนของยันจังนะคะแล้วก็เราเนี่ยเป็นเอลซ่านะคะแต่ว่าหูก็คือว่าทั้งโรงเรียนเนี่ยจะเป็นน้ำแข็งหมดเลยนะคะแล้วก็มีหิมะนะคะโปรยลงมาด้วยนะคะเอาละครับผมมาลองกดใช้มอดกันนะคะมีเพลงด้วย ค่ะ
There'll be music when I rise like the break of dawn.
นี่ไง
Let it go,
Let it go Let it go
let it go.
That perfect girl is gone.
ว้าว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 สุดยอดไปเลยทุกคน เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย เอลซ่าของฉันนั่นเอง ฮัลโหล แต่ว่าหน้าตาเธอดูแปลกๆนะเนี่ย <laughs> อันนี้คือเป็นรูปปั้นนะคะ ก็คือเป็นตัวของเราเนาะ อ๋อ ก็แน่ละ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเป็นโรงเรียนของฉันยังไงล่ะคะทุกคน ก็คือมีคุณครูยืนเฝ้าอยู่เหมือนเดิมเลยนะคะสวัสดีฮะคุณครู สวัสดีฮะ นี่แน่ โอเคค่ะ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นก้อนหิมะหมดเลยนะคะ แล้วก็อันนี้คือเป็นตัวอะไรนี่ หน้าตาเหมือนจะเป็นปูนะคะใช่ไหมเหมือนปูเลยไหมคือปอเนี่ยจำชื่อเจ้าตัวนี้ไม่ได้นะคะ ก็ถ้าใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกปอได้เลยนะคะทุกคน โอเคค่ะ โหดูดิ ขนาดล็อกเกอร์เนี่ยยังเป็นน้ำแข็งเลยนะคะทุกคน แล้วก็ไหนขอดูหน่อยสิ โอ้โหทุกคนดูดิโรงเรียนของเราเนี่ยกลายเป็นโรงเรียนน้ำแข็งหมดเลยนะคะเพื่อนๆ ว้าว โคตรจะเฟี้ยวเลยอะหวัดดี ไลบาลูโอ้อันนี้คือเป็นไลบาลูที่เป็นลุคที่ค่อนข้างน่ารักเลยนะคะ คือน้องเนี่ย คือนางเนี่ยมีแววตาที่เหมือนจะเป็นน้ำแข็งเลยนะคะอุ้ยสวยนะเนี่ย ลุคนี้เนี่ยคือโคตรดีเลยนะคะ เห็นไหมน่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วก็รุ่นพี่ก็ไม่ได้มีความเปลี่ยนไปเลยนะคะ แล้วก็อันนี้คือเป็นเพื่อนๆของเรานะคะ ก็คือเป็นปกติเลยนะคะ แต่ว่า เอ๊ะ เราเนี่ยทำไมชุดเนี่ยไม่เหมือนเพื่อนๆเลยค่ะทุกคน ทำไมเหลือไม่เข้าใจเลยน่ะ โอเคครับ ไหนดูสิ อุ้ยประตูโคตรสวยเลยอะทุกคนเห็นไหมดูดิ ประตูเนี่ยมีความเป็นน้ำแข็งแล้วก็มีลวดลายด้วยนะคะ ถือว่าสวยเลยค่ะทุกคน อันนี้คือเป็นห้องอะไรเอ่ย เป็นห้องเปล่าๆนะคะ ไหนขอดูคุณครูหน่อยสิ เฮ้ย หวัดดีเพื่อนๆอุ้ยเดี๋ยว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  นั่นมันสมุดเอลซ่านี่นะ <laughs> เฮ้ย คือเขาแบบว่าทำโคตรจะดีเลยทุกคน ดีมากๆเลยอะแล้วก็อันนี้คือเป็นห้องที่ชมรมไสยศาสตร์นะคะ แล้วก็พรมเนี่ยก็คือมีความเป็นเอลซ่าด้วยนะคะ คือโคตรน่ารักอะอ่ะ แล้วก็นี่คือเป็นห้องวิใครอะทำไมเขาถึงเป็นตัวละครแบบนี้อะทุกคน หรือว่าเขาจะเป็นผีหรือเปล่า ดูสิคะทุกคนเห็นไหมเฮ้ย นี่เธอยังมีชีวิตอยู่เหรอเนี่ย ทำไมเธอน่ากลัวจังเลยล่ะคะ <laughs> มีความน่ากลัวนะคะเนี่ยทุกคน โอเคค่ะ ไปเราไปดูห้องต่อไปกันดีกว่าค่ะ อันนี้คือเป็นห้องครัวอ่ะอุ้ยอุ้ย ห้องครัวคือมีความสวยมากๆเลยนะคะ เห็นไหมอ๋อ ปอรู้แล้วค่ะ อันนี้คือเป็น NPC นะคะ โอเค อุ้ยทุกคนห้องครัวโคตรน่ารักเลย ของจริงอ่ะ บอกเลยนะคะ ไหนดูซิ อันนี้เป็นห้องของคุณครูใหญ่นะคะสวัสดีค่ะคุณครูยังเซ็กซี่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยนะคะเนี่ยใช่ไหมทุกคน เฮ้ย แล้วก็มาที่ห้องนี้กันค่ะ อันนี้คือเป็นห้องของคุณครูนะคะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนปอจะเห็นอะไรบางอย่าง อันนี้คือเป็นรูปเรากับน้องสาวของเรานะคะ ก็คือตามในการ์ตูนเลยนะคะ เห็นปะคือเขาแบบว่า เฮ้ย คือแบบทำดีมากเลยทุกคนค่ะ ทำดีจริง โคตรดีอ่ะอ่ะฮะ แล้วเราก็จะไปห้องอื่นกันนะครับ แล้วก็ห้องนี้เลยครับ อันนี้คือเป็นห้องพยาบาลนะคะ ก็คือจะเป็นนางพยาบาลคนเดิมเลยค่ะ แล้วก็เฮ้ยมีกุญแจด้วยค่ะ ก็คือเป็นกุญแจที่เอาไว้ไขกับตู้อันนี้นะคะ แล้วก็คือว่าอันนี้เนี่ยคือเป็นขวดยานะคะ ที่กินแล้วคือจะอ้วกแตกนะคะทุกคน อันนี้คือเป็นเข็มฉีดยานะคะ แล้วก็มาพร้อมกับยา เฮ้ย ยาอะไรอ่ะเฮ้ยหรือจะเป็นยาสลบหรือเปล่าทุกคน ใช่แล้วค่ะ อาจจะเป็นยาสลบก็ได้นะคะทุกคน ว้าวว้าวว้าวแต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้จริงๆหรือเปล่านะคะ โอเคค่ะ เราขอขึ้นไปดูชั้น2สักหน่อยแล้วกันนะคะ ชั้น2มีอะไรบ้าง เฮ้ย อันนี้คือเป็นห้องของเราใช่ไหม อันนี้คือเป็นตู้กดน้ำนะคะ แล้วก็จะมีหน้าตาของเราด้วยนะคะ โอ้โห ก็คือว่าเราเนี่ยเหมือนเป็นดาราเลยนะคะเนี่ยใช่ไหมเฮ้ย คือแบบพูดแล้วก็เขินเนาะ ก็คือว่าเราเนี่ยเหมือนเป็นดาราเลยนะคะ โอ้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แต่ปอขอขึ้นมาดูที่ห้องผอ.สักหน่อยแล้วกันนะคะ อันนี้คือเป็นห้องของผอ.นะคะ ไม่เห็นมีอะไรเลยอะโอ้โห อันนี้ก็ไม่มีเลยนะคะทุกคน ปกติคือมันจะมีอาวุธของเราด้วยเว้ย แต่ว่าอันนี้เนี่ยไม่มีเลยนะคะ ก็ไปค่ะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเหมือนเพื่อนๆนะคะกำลังจะเข้าเรียนกันหมดแล้วค่ะทุกคน ไปค่ะ เดี๋ยวปอจะพาน้องยันตังนะคะ เข้าเรียนเหมือนกันนะคะ ห้องเรียนของฉันอยู่ไหนนะอ๋ออยู่ตรงนู้นแน่นอนเลยค่ะทุกคน ไปฮะ เอลซ่ามาแล้วจ้า เอ้า ห้องนี้ไม่ใช่หรอกเหรอ ถ้างั้นน่าจะอยู่ตรงนู้นนะคะ คือปอก็หลงหลงลืมลืมนะคะ อ๋อ นี่ไงปอเจอแล้วค่ะ เฮ้ย เอ้า เอ้าหวัดดี ไอ้เจอ หน้าตาคุ้นๆกันไหมเอ่ยทุกคน แต่คือปอก็จำชื่อน้องไม่ได้นะคะ แต่คือคุณนะคะ แล้วก็หวัดดีค่ะ ทุกคนดูตาดิ ทาตาได้แบบว่าโคตรม่วงเลยนะคะ โอเคโอเคค่ะก็ไปฮะเรียนหนังสือดีกว่าจ้า โอเคค่ะก็เดี๋ยวปอเนี่ยจะไปดูชุดว่ายน้ำนะคะเพราะว่าทุกครั้งที่ปอมาเล่นเนี่ยปอจะต้องมาดูชุดว่ายน้ำนะคะเพราะว่าอยากเห็นนะคะว่ามันจะสวยขนาดไหนนะคะถ้าเป็นของเอลซ่านะจ๊ะทุกคนไปจ้า ห้องน้ำอยู่ไหนนะโอ้โห หิมะโอ้โห โอ้ my god โอ้ my god ทุกคนเห็นอะไรนั่นไหมคะมันคือปราสาทน้ำแข็งของเอลซ่านะคะทุกคน โอ้ my god คนสร้างจะเก่งเกินไปแล้วนะเฮ้ย วิ วิเราเข้ามาได้ด้วยค่ะโอ้ my god นี่คือปราสาทของเรานะคะทุกคนก็คือมันได้เท่านี้นะคะแต่ว่าก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะคะว้าวโอ้ my god ค่ะโอ้ my god โอ้ my god ว้าวทำโคตรดีเลยทุกคนว้าวสุดยอดมากๆเลยค่ะถือว่าเก่งนะเนี่ยทุกคนใช่แล้วใช่แล้ว ไปหาห้องน้ำกันดีกว่าค่ะทุกคนอยากเห็นชุดว่ายน้ำจะแย่แล้วค่ะห้องน้ำอยู่ไหนอ๋อนี่ไงปอเจอแล้วห้องน้ำไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ห้องน้ำของเรา มาค่ะมาดูเสื้อผ้ากันดีกว่าค่ะทุกคนปึ๊บอันนี้คือเป็นชุดพละหรือเปล่าวิ หุย หุยอันนี้นะคะคือเป็นชุดลำลองนะคะก็จะประมาณนี้เลยค่ะมีความใส่กางเกงยีนนะคะรองเท้าผ้าใบแล้วก็เป็นเสื้อคลุมแล้วก็ข้างในคือเป็นเสื้อยืดนะคะโอ้โหก็ถือว่าได้อยู่นะคะไปค่ะทุกคนไปดูชุดว่ายน้ำกันดีกว่าค่ะจะดึง หุยน่ารักปะเฮ้ยทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยก็ถือว่าได้อยู่เหมือนกันนะคะแต่ว่าปอเนี่ยจะมาใช้ชุดลำลองดีกว่าค่ะนี่ค่ะปอขอใช้ชุดนี้แล้วกันนะคะมันคือชุดลำลองนะคะนี่เลยเห็นไหมฉันคิดว่าฉันเนี่ยก็น่าจะเดินมาพอแล้วนะคะอุ๊ยเฮ้ยหวัดดีสาวน้อยเธอมาทำอะไรอย่าบอกนะว่าเธอมาแอบยืนดูใครหรือเปล่านะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะไปไหนฮึ จะไปไหน นี่ไม่ให้ไปหรอกหน้าเพื่อนยากเฮ้ยทุกคนก็คือว่าตรงนี้เนี่ยไม่มีใครอยู่เลยนะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยไม่มีนักเลงด้วยนะคะหุยถือว่าทางสะดวกเลยค่ะทุกคน มานี่มานี่มานี่ฮ่าฮ่าฮ่าเอลซ่ากำลังออกอาละวาดนะคะตอนนี้ <laughs> เอลซ่าได้มาแล้วทำการลากศพนะคะแล้วก็จะมาทิ้งไว้แถวๆนี้เลยค่ะเพื่อน <laughs> ฉันจะเอาแกไปเผาทิ้งยังไงล่ะครับผม มานี่ลาก่อนนะสุดสวยของฉัน bye bye เรียบร้อยค่ะทุกคนบอกเลยว่าเอลซ่าคนนี้เนี่ยจิตใจเนี่ยค่อนข้างอำมหิตนะคะ <laughs> เฮ้ย ห้องนี้เอาไว้ฆ่าคนนะคะแล้วก็ฉันจะมาหยิบมีดนะคะทุกคนเฮ้ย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 ห้องนี้คือไม่มีใครอยู่เลยนะคะแต่ว่าเราเนี่ยจะต้องมาอาบน้ำก่อนนะคะเพราะว่าเราเนี่ยโอ้โหเลือดเต็มตัวเลยจ้าแม่ไปค่ะว้าวเสร็จแล้วค่ะมาฮะมาฮะเรามาใส่ชุดว่ายน้ำฆ่าคนกันดีกว่านะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าเพื่อนๆนะคะกำลังจะเข้าเรียนกันแล้วนะคะทุกคน เฮ้ยห้องนี้หุยห้องนี้คือมีของด้วยค่ะเห็นไหมนี่มีหูกระต่ายด้วยนะคะแล้วก็มีแบบของต่างๆมากมายเลยนะคะทุกคนอันนี้คือเป็นห้องอะไรก็ไม่รู้นะคะอ๋ออันนี้คือเป็นห้องดนตรีนะคะเพื่อนๆคือตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆค่ะทุกคนเนี่ยต่างพากันเรียนหนังสือกันหมดแล้วอะแล้วคือเราก็ฆ่าใครไม่ได้แล้วนะคะดูดิ จะฆ่าไงอะมันฆ่าไม่ได้อะดิทุกคนดูดิทำไมห้องนี้คนเรียนน้อยน้อยก็ไม่รู้นะคะไปดีกว่าปอจะมาทำการขโมยกุญแจกันนะคะขอขโมยกุญแจหน่อย Q Q E Q R โอเคครับเราได้กุญแจมาแล้วนะครับผมโห อุปกรณ์ก็คือยังเหมือนเดิมเลยนะคะแต่ว่าปอเนี่ยแอบสนใจอันนี้ว่ะนี่ทุกคนเห็นไหม เท่มากเลยอะเฮ้ย เฮ้ยเราได้อาวุธชิ้นใหม่มาแล้วนะคะมันคือที่ขุดดินนะคะเห็นไหมเท่ปะ <laughs> แต่ว่าต้องรอให้ อันนี้เนี่ยมันเผาเสร็จก่อนนะคะเราถึงจะเผาเข็มฉีดยาทิ้งได้นะคะคือตอนนี้เนี่ยอยากฆ่าคนมากเลยอะแต่ว่าไม่มีใครอยู่เลยอะสิแย่จุงขอขึ้นมาดูชั้นด่านฟ้าหน่อยแล้วกันนะครับ เฮ้ยอะไรอะ หนังสือเหรอ อ๋อ เดี๋ยวนะ ก็คือเราสามารถเก็บได้ด้วยนะคะทุกคนเฮ้ยทุกคนปอเห็นคนนึงยืนอยู่ว่ะใครก็ไม่รู้นะคะผมสีเขียวด้วยค่ะทุกคนนี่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 ฮัลโหลเธอทำอะไรน่ะอ๋อ ฉันรู้แล้วคือเธอเนี่ยกำลังโดดเรียนใช่ไหมแล้วก็มาคุยกับผู้ชายใช่ไหมฮือคือเหมือนว่านางเนี่ยกำลังโดดเรียนนะคะแล้วก็มาคุยกับผู้ชายบนชั้นดาดฟ้านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย นี่แน่ เด็กไม่ดีฮ่าฮ่าฮ่าคือเธอโดดเรียนมาเพื่อคุยกับผู้ชายใช่ไหมฮือ มานี่เลยมานี่เลยมานี่เลย เดี๋ยวปอจะลากศพมาแอบแล้วกันนะคะ นี่เลย นี่ ลากมาแอบไว้แถวๆนี้แล้วกันนะคะ นี่แน่เรียบร้อย และนี่คือบทลงโทษของคนที่ไม่ยอมเข้าเรียนนะคะ ก็จะโดนฆ่าประมาณนี้เลยค่ะ <laughs> และแล้วเอลซ่าก็ได้ออกอาละวาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยเพื่อนๆแล้วก็น้องๆเนี่ยจะชอบกันนะคะ คือปอก็ได้มารีวิว mod เอลซ่าให้ทุกคนเนี่ยได้ดูกันแบบละเอียดเลยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ปอด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับเจอกันนะครับ